นี่ส้มตำสูตรยายนามาแล้วฮะ กุ้ง ส้มตำปูปลาร้าแล้วก็มีปลาหมึกกินกับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องขอบคุณสองสี แล้วก็ผักสลัดนะฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปกินกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากับช่อง LuiNee Channel กับยายนาตาสอนเด้อพี่น้อง
ยายนาตาสอนค่ะ
เมื่อนี้ได้ส้มตำปูปลาร้ามาสู่พี่น้องกินกับผมกับมีกุ้งมีปลาหมึกครับ
อืม เปิดด้วยมือ
และที่ที่เด็ดเท่ากับ ขนมกินนี่เด็ดก็นั่นอีกก็คือ อันแคบแคบหมูเศร้ามา
ชาวมาเลยนะโรยเลยนะนี่
โรยโรยโรยยาย เออโรยเลย
แคบหมูเรานะคะ
เปิดด้วยมือเหมือนเดิมแล้วพี่น้องมาพี่น้องมาจะอยู่ไกลอยู่ไกลไม่กินกันเด้อครับเด้อ จะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ากับมาครับมา เขากี้ไอ้ลุยนี่กับมี
กินกับมือเลยนะนั่นนะ
กี้เขากี้
อืม
ถาดเดียวพี่น้อง ก็จะตั้งได้พี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน
อืม
เป็นวัดลุยนี่ก็ได้
อืม
ยุ่มเลย
อากาศไม่ค่อยดี
อืม
มันฉุ่มนะเช้า บักน้าเจ้าออก มันฉุ่มนะพี่น้อง เมื่อกี้ซิมก็เสียบอยู่มันนึกก็ฉุ่มนะ บักหน้าทั้งสองลูกโอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เห็ดคัก อืม
แซ่บ มัดกับเป็นตาเก็บ
อืมอืม ปลาหมึก
อืม
ยกหัวอะไรกิน หิวเข่า มันฉุ่มบักหน้าเลยเนี่ยครับ โอ้ตั้งสองหน่วยวันนี้
ครับฮอดเปิดแอร์แล้วพี่น้องฮอด
เออ
ไม่ไหว
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บครับ
แซ่บจนห้อน
เอ้า
อืม
คุยกันไม่ได้พี่น้อง
อืม
ปลาหมึก
อืม
กินกินง่ายครับถ้าเอาตัวใหญ่มันมันหยาบ
อันนี้ตัวจะนิ่มๆ อืม อืม อร่อย
เอฟซีขอเขามากินข้าวกับยายนายเบิ่งในยายนาง ตำชุกินมื้อเนี่ย
วางพอดีอืมวางพอดี
ยุ่มเลยพี่น้อง
มายำด้วย กินกินสองเถายำรวด
อร่อย อะไรเติบด้วยเนาะ
อืมเยอะเลยอ่ะ
ยายน่าเราไปกินคนเดียวแต่ว่าLuiNeeกินพี่น้อง
อืม ไม่น่ากินเส้น
ได้ เส้นครับ
อืมอันเส้นนั้นนั่นรสแตงโม
ยมเลยพี่น้องครับยังไง
อันนี้รสใบเตย
หิว
กินอันนี้ก่อนยุ่มบ่ได้ อืม
นั่นกระพก มาหมดอ่ะ
อืม
แกะกุ้งก่อน มาพี่น้องมาแซ่บๆครับ
มากินน้ำกัน
แซ่บคือเก่า
แม่
ก็ต้องเบาอย่างไร อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บ
อืม ขอบคุณค่ะ
แคบหมูกรอบกรอบๆทำยังไงโอ้
อืม กรอบอีก อืม
ปูอ่ะ
ปู
จำตัวดอกไม่เห็น
อืม
อร่อยดิ
แซ่บไอ้น่าแซ่บ
อร่อยดิ
อืม อร่อย
อร่อยเลย
อืม อร่อย
ไม่ใช่สวยงามเหรอมึง
อืม
ที่ไปใส่
อืมไม่มีละ ไม่ทายผิง
จังจะสวย
อืม มันตัวงาม
ใช่ มันแต่งกับงามหวะน้องพี่น้อง มันปูฮะ บ่มีแบบน้ำของน้ำพอป่ะสองหน่อย
อืมคักหลาย
นี่ครับ
ให้บักนาวสองหน่วย
อืม ผักเขา เริ่มกินผัก
อืม อืมอย่างน่ากิน อันนี้ยุ่มอีกแล้ว
อืม
ยุ่มไม่เลย ใส่ใส่หน่อย มันสี มันสีบกรอบพี่น้อง
กินได้ไหมพี่น้องเป็นไร
อืม อากาศฮ่องกงบ่ค่อยดี
ส่วน
ความชื้นความเปียกร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งกว่าฝนตกอีก เห็นหน้าใช้มือแสะเลย
อันนี้กุ้งลายมังกรไหมทำไมมันดำ
อืม
แกกุ้งพี่หน้า
ขอบคุณค่ะ
เอาใจนางเอกก่อน
อืม วันนี้นางเอกมากินข้าวน้ำ
นางเอก
ทุกมือนางเอกก็เฮ็ดแต่งาน
นางเอก เอฟ ซี ก็ถาม
อืม
ย้ายไปใช้ ทำงานพี่น้องเอ้ย
อืม เรียกให้เฮ็ดงาน
งานหาเงิน เข้าหาก่อน
แล้วก็จะกลับบ้าน
แม่กับเมื่ออยู่เมืองไทย
อืม แม่น
อืม
ตอนนี้หางานก่อนทางเฮ็ดงานก่อน
ไม่เอาข้าวเหรอ
อืม กินเส้นก็อร่อย อืมระวังดูดๆด้วยเถอะ
ทำไม
อืมเผ็ด
ครับคนกัน กินสองคน
อืมเคยเคย
ยังมาบวก โอ้ย
หักก็ง่าย
ไม่ได้พูดกินมาเก่ง
เรื่องแบบนี้แหละ
ข่อยยุ่มคำใหญ่ๆเด้จะพูดยุ่มคำใหญ่ๆ
เอารส เอารส แซ่บแซ่บ อืม
ผักเลยดิล่ะ
อืมไม่ได้น่ากินอย่างเดียว
แซ่บ
มันจะดีแต่
ขนมกินโอเคไหม
อืม เราต้มแบบไม่เละมาก ปลาหมึกจิ๋วนะคะ
อืม อร่อย
กินให้ เอฟ ซี อยากน้ำ โอ้มันเน่าถูก
มามันดีสไตล์ดิ
เออ เน่าอีหลี
ทำยังไงครับไป
เน่ามาก
อืม มาแล้ว น้ำมันพาย
ครับ มากินน้ำกันทุกผู้ทุกคนค่ะ
แซ่บเหมือนเดิม
อืม
กับปุ่นเขาก็ได้
โคเละโคเละโลด เผ็ดเด้อบัดทีนี้เด้อ ว่าบ่เผ็ดเด้อนี่
จะเป็นติวนิดหน่อยเลย
อืม ขนมจีนตีนเงาเงาเส้น เป็นเงาอีหลี
เอา หมูมาแม่ว่าหมู
ฮะเอ้าคือเบิดไว้แท้อ้าเพิ่นกินหมูเก่ง
แคบหมู
อืม
ได้ละ
เด้อบ้าด ห้อยสามเทื่อเลยเด้อพี่น้อง
อืม มันแซ่บมันเข้ากันเนี่ย
อืม
ไม่ใช่กระดาษเบื้องฝั่งนี่กินเขา
อืม
โทษนะครับโอ้
เผ็ดเผ็ด เนี่ยหน้าตำเผ็ดอืม
ลูกก็ใหญ่
เนี่ยหน้าตำเผ็ดพอ
มันก็มาใส่เบิดดี้ละเบิดดี้ละ
อืม
บ่เผ็ดดอกมันมา เป็นได้ปะนี่
อืมเผ็ด
ตาช้อนไห้เลย
เผ็ดอยู่
นุ่มมาเรื่องหานิ้วเลยพี่น้องอย่าบ้ากันได้อพี่น้องเด้อ
ยุ้ม ยุ้มโลดยุ้มโลด แซ่บ รับตาจ้ะมันดีใช่จ้ะ
อร่อย
อืม แซ่บไหม
ฮ้อน โอ้ย สีชมพูพี่น้องเห็นปะ
รสแตงโม
อันนี้รสแตงโมนะจ๊ะ
อืม อืมรสแตงโม
ขนมกินกับนี่อันนี้รสแตงโม
รสใบเตย
รสแตงโมแล้วก็รสใบเตยใช่ไหม
วันนี้ วันนี้ต้มสองรส อู้เส้นยาว ยาวคัก อืมบูดูสินะ
เออ หัว
ตกใจเบิด
ความรักเข้าตา
<laughs>
อืมสวยเนาะ
ความรักยานายรุนแรง
นี่ อย่ารุนแรงเต้ ปิดปิด
หามือ
ปิดชีพที่ห้องน้ำห้องไฟของมันเดีย
เอ่อหามือหยุมเลยค่ะ
ทู่ยายเขากินเก่งอยู่ดิ
โอ้เก่งใกล้จะเบิดแล้วพี่น้อง
เอาปลาหมึกเนี่ย
อืมจ้ะขอบคุณค่ะ
เขาไปหยิบให้กับมากินเด้ นี่ให้ไปหยิบให้
กุ้งก็มีท่านที่แกะอยู่
อืม น้ำแกะกุ้งให้ยาย
อืมมันยากอีหลีเลย
กุ้งก็แซ่บ พวกกุ้งพวกปลาหมึก เขากินกับส้มตำแซ่บเลย
อืม
แซ่บพี่น้องเขากัน
มาเข้ากัน
ไม่ได้ซื้อไอศครีมมามาไว้
อืม
ซื้อไอศครีมรูปปูรูปปลา แซ่บๆพี่น้อง
ใกล้หน้าร้อนแล้ว
ไอศครีม ที่จริงมันหน้าร้อนแล้วแหละ แต่มันยังคึ้ม
มันยังมีฝนอยู่เลยอ่ะ
อืม
แค่ยาวอีหลี
ข้อสูง แซ่บอยู่จะมากแล้ว
กินไปกินมาจะเบิดเลยพี่น้อง
อ้วนแข่งกันแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยสองตายาย
กินหลาย ตาก็กินหลายยายกินหลาย อืม
เราจะอ้วนไปพร้อมกันนะจ๊ะ <laughs> หาที่ไหนไม่ได้ ฟินมาก
อร่อย
ตาก็จะปิดเพราะตา กินยา
อยู่ฮ่องกงส่วนมากจะเป็น ภูมิแพ้ ไม่ภูมิแพ้ผิวหนังก็ จมูก เพราะอากาศเขาชื้น
อืม
ช่วงนี้นะ
สร้างโอกาส
อืม
ก็บ้านน้องเพียง
ไปบ้านไม่เคยเป็นไรเลยเนี่ยอยู่ฮ่องกงเอาแล้วอากาศชื้นๆน่ะความซับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น่ะที่ดูอ่ะ
มันก็เหมือนไอ อยู่แอ่งกระทะ
เออ
ฮ่องกงอ่ะเป็นเกาะนะฮะ
อืม แต่ว่าอาทิตย์หน้าสงกรานต์ฮ่องกง มาเด้อพี่น้องผู้ใดสิมาเที่ยวสงกรานต์ฮ่องกงวันที่เก้าวันอาทิตย์ที่เก้า เมษา เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวเด้อ ยิ่งใหญ่ไม่ได้จัดมาสามปีละ
ใครจะมาบอกนะฮะ
อ่าวันที่สิบหกก็ที่วัด
นานาพร้อมซื้อตั๋วให้
<laughs> ไม่เป็นนั่นกัน
หนึ่งก้อนบ้านเฮา
อืม จัดให้ตรงกับวันอาทิตย์ เพราะว่าคนส่วนมากเขาจะทำงาน
หยุดวันอาทิตย์ทำงานกัน
อืมทำงานกันแล้วก็ จะหยุดวันอาทิตย์ดังนั้นก็ต้องจัดให้ตรงกับวันอาทิตย์ จะได้มีคนเยอะๆใครก็จะได้หยุดเนาะ คนฮ่องกงคนฮ่องกงก็นิยมเล่นนะเขาจะเอาปืนฉีดน้ำ
ถ้าเบิ่งคลิป
ปิดซอยฉีดเลยทางรัฐบาลเขาจะมีตำรวจมาตุมานั่งเฝ้าให้เรา
เป็นท่านั่งเหรอ
อืม เพื่อความปลอดภัยสำหรับเด็กน้อยที่เล่นเนาะ กลัวเขาวิ่งออกถนน
โอ้ ดูนี่เพจพี่น้อง หนาวแล้วบัดนี้
อืม
เห็นเลยพี่น้องเอ้ย
ถาดปังไงนึกกินเหลือแค่นี้แหละพี่น้อง มีแต่บักเขือเทียบบัดทีนี้
อืมโคตรโพ่
เออ
อืม
มีแต่บักเขือเครือบบัดทีนี้
โอเคพี่น้อง กินไรกินไรเว่าไรเวลาก็ไปแล้วครับ ได้เวลา หนีจากพี่น้องแล้ว พอกันไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
กินบ่เบิด <laughs> กินบ่เบิดได้ว่าบ่สุภาพไปได้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง LuiNee Channel แล้วอีกช่องหนึ่ง
ฝากช่องยายนาตาสอนด้วยค่ะ
ยายนาตาสอน
ตบหลังบางแห้งหนึ่ง
คลิปนี้ก็สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
love you ครับผม love you ครับผมอ้อนยาย ไป